สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้ถ่ายคลิปจริงจังแล้วค่ะเพิ่งผ่านคอน exo มาเนาะคือเพื่อนเราไป สองวันแต่เราไม่ได้ไปนะแต่ว่าเพื่อนก็ไปหิ้วแบบ Goods หน้าคอนมาให้อะไรอย่างเงี้ย นี่แบบป้ายเชียร์พี่จุนมาให้ด้วยดูนางสิ อันนี้สวยตอนเห็นครั้งแรกแบบโอ้ยสวยว่า หมูเราให้หมูแกะอันนี้ก่อนเลย
ใช่จ้า
แล้วก็อันนี้ถุงผ้า แค่นี้แค่นี้ปะวะ
ใช่
อ๋อแล้วก็อันนี้ด้วย มาดู อันนี้ก็คือที่เรามีอยู่แล้ว ตั้งแต่คอนสองรอบนั้นไปรอหน้าคอนจ้าอันนี้อันใหม่ของเพื่อนเดี๋ยวแขวนแบบแขวนก็จะเป็นอย่างนี้ของเพื่อนซื้อมาห้าสิบเราซื้อมาร้อยหนึ่ง โหรูปตั้งแต่วุกหรือเปล่า ขาวว่าเพื่อนบอกว่าอยากถ่ายคลิปมาให้เยอะๆแต่ว่า พี่แกสะท้อนแสงอะ แต่ว่าที่เพื่อนซื้อมาให้หล่อกว่ารูปนี้คือ บับ บ้า
มีเยอะกว่าด้วยหลายรูปกว่า
ใช่ฮะโลกแต่ว่าแคบกว่า น่ารักรักเขามากต่อไปเราจะมาเปิดบั้มล่าสุดที่เราซื้อมา แต่ว่าสั่งของเพื่อนมันก็เลยอยู่บ้านเพื่อนสั่งกับร้านไหนไม่รู้ว่าถ้า รู้จะมาบอก เราสั่งการ์ด member แล้วมันได้ ถ้าซื้อมาเองก็จะเหมือนโกโก้กับที่ random
พี่หมีซื้อให้
อะไรพี่จงโกซื้อให้เวอร์
โคเรียทาวน์ที่ญี่ปุ่น
อ๋อเหรอไปซื้อบัมที่โซที่ญี่ปุ่นเวอร์ กดติดตามพี่หมีได้ตรงนี้ แล้วก็มี fan art จาก พี่อายฮิปปี้ชอบผลงานเขามากกรี๊ดเลยตอนเห็นครั้งแรกคือแบบพี่อายของพี่อายว่ะ เป็นบ้า
คนเวอร์สมัย
แล้วก็บัม Universe ล่าสุดเปิดให้ดูแบบอ่ะบางหน้าที่แบบปังๆ
โอ้โห
เราไม่รู้จะมาเปิดทำไมคนอื่นเขาน่าจะเปิดให้ดูหมดแล้ว ภาพสวยมาก ดีมากอ่ะพอก็ไส้มันมี โป การ์ด หรือเปล่า อะไรคือ อะไรคืออะไรไม่รู้อะไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร เหมือนจะแบบโปรโมทว่าเออมีเกม มีโคเอกอะไรอย่างเงี้ยอะไรเพื่อนบอกว่ามันเป็น อะไรอะ รหัสของ จีนี่ เอาไว้ stream เพลงมีลายเซ็นด้วยว่ะ เขาก็ได้ทุกคนเนาะ ไม่ได้มากับบัมนะอันนี้ไม่ได้มากับบัมน่าจะมากับจากหน้าคอน
โอ้เยอะจัง
เยอะมากหมู่เราภาพสวยมากอ่ะมาดู อารีโพสแปดคนอ่ะเปิดทางนี้
อ๋อรูปเดียวกับ
รูปเดียวกับในโพ
ในบัม
สดีมากการแม็กจงเจริญอ้าวเขารู้หมดเลยว่ากูชิปกันนะ ดีมากเอาไปใส่กรอบแล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้าน
วากันดา
เล็กอกเลย สงสารคนดูอ่ะ เนี่ยอยากใส่กรอบเลย
ซื้อข้างล่างให้ก็ได้
คือใหญ่มาก
อู้
ดูดิหล่อ
ละมุนละไมจังเลย
หล่อเนาะ
เหมือนพระเอกซีรีส์เลยอุ้ยเดี๋ยวพังระวังนะ
เนาะ
โอปป้า
ว่า
นี่แบบ
ดีอ่ะ
คนไปเล่นซีรีส์
เฮ้ยแกรับงานละครเวทีมีเรื่องใหม่มาอีกแล้ว The Last Kiss ยังไม่ได้ดู
คนมันหล่อช่วยไม่ได้
แต่ก็ฝากไปดูพี่แกหน่อยนะใครอยู่เกาก็ แต่ไม่ใช่
หวานเป็นลูกเป็นหลานเลย
เออ เดี๋ยวจะไปยืมคลิปเพื่อนมาแปะให้ดูตอนปิดท้ายนะคะใครที่หลงเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากไป support EXO ด้วยโอ้ เราว่าบัมเนี่ยเป็นสิ่งที่ แฟนคลับทุกคนซื้อได้ ง่ายสุดละ ถ้าไม่มีกำลังซื้อบัมก็ stream เพลง ปั่นวิว
ใส่ไม่ได้
โหวต <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วยช่วยกันทำอะไรแล้วก็ทำ ไปไปแล้วจ้ะ <laughs> โอเคสุดท้ายและท้ายสุดนะคะต้องขอบคุณเพื่อนที่ไปหอบ ต่างๆเหล่านี้มาให้เรา นะคะ
เยอะเวอร์
นะคะ แล้วก็ สั่งบัมให้เราด้วยแล้วก็น่ารักเป็นเพื่อนที่ประเสริฐจริงๆ
บ๊ายบาย
어, 그리고 진짜 형 데뷔 때 와서 썸썸을 만들었었는데
และจำได้ว่าตอนที่เพิ่งเดบิวต์อะคะพวกเราได้มีโอกาสทำส้มตำในประเทศไทยด้วย
그때 이후로 그 나라 잊혀지지가 않아서 먹고 싶어가지고.